กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Cookie Run Kingdom ครับ วันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดต patch ครับผมวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผมต้องบอกเลยนะว่าการอัปเดตครั้งนี้ส่งผลต่อผู้เล่นทุกคนแน่นอนครับผมอย่างชัดเจนเลยนะ อย่างแรกเลยนะครับผมเอาแบบง่ายๆ soft ๆก่อนนะครับผมก็คือการเก็บเกี่ยวครับผมฟังก์ชันในการเก็บเกี่ยวลูกกวาดน้ำตาลนะครับผมจากบ้านคุกกี้เนี่ยเราสามารถเก็บได้ในครั้งเดียวแล้วนะครับผมไม่ต้องกดหลายๆทีแล้วนะแค่กดจึ๊กเดียวเท่านั้นครับ อ่าจะรับหมดเลยนะครับผมทีนี้เราก็ไม่ต้องเสียเวลามานั่งกดจิ๊กจิ๊กทีแล้วนะครับอ้อแต่บ้านใหญ่ต้องเก็บเหมือนเดิมนะครับตรงส่วนนี้ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมกดตรงบ้านใหญ่ด้วยนะครับ อ่าถามว่าฟังก์ชันนี้ส่งผลต่อการเก็บของชิ้นอื่นไหมคำตอบคือไม่นะครับเรายังคงต้องเก็บชิ้นอื่นต่ออยู่ดีนะอย่างเช่นพวกอ่า อ่าพวกฟืนนะครับผมพวกนี้เราก็ต้องมานั่งไล่เก็บต่อเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตรงส่วนนี้นะก็อย่างน้อยก็คือลูกกวาดน้ำตาลที่เก็บจากบ้านคุกกี้เราก็ทำอะไรง่ายขึ้นแล้วนะครับต่อมาก็คือ การปรับความลื่นไหลของตัวเกมนะครับผมต้องบอกเลยว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยตรงส่วนนี้เนี่ยก็ต้องดูที่บุคคลไปนะแต่ของผมว่าในมุมมองผมเนี่ยก็คือลื่นขึ้นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนผมกดทำของขึ้นมานะครับผมมันต้องใช้เวลานิดนึงนะในการฟังก์ชันนะครับผมแต่ตอนนี้คือกึกกึกกึกเสร็จหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาผมกดเนี่ยมันจะมี delay ประมาณนิดนึงครับผมกดผมไม่สามารถจะกดให้แบบไหลลื่นได้นะแต่พอปรับฟังก์ชันล่าสุดนี้ก็คือผมสามารถสั่งทำของได้ไวขึ้นกว่าเดิมนะ มันก็ช่วยได้นะครับผมในส่วนของการเก็บเกี่ยวแล้วก็การสั่งทำของตรงส่วนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือเรื่องที่สามนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบในการผสมนะซึ่งแน่นอนครับผมมันจะเป็นวัตถุดิบขั้นสูงที่เราอะทำกันยากครับผมอย่างเช่นเบียร์นะก็ยอมรับว่าการจะทำเบียร์มาขวดหนึ่งเนี่ยคือโอ้โหแก้วหนึ่งนี่คือใช้ของนานมากนะครับตอนนี้ก็คือทำง่ายขึ้นถึงระดับหนึ่งแล้วนะ ก็ตรงส่วนนี้ก็ถือว่าโชคดีไปครับนะก็จะได้สบายแล้วล่ะโดนบางคนที่โดนสั่งทำเบียร์สามถังนี่คือเรียกว่างีบเลยอะเรียกว่ารถไฟทำไม่เป็นเลยนะเพราะว่ากว่าจะทำออกมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยมันใช้เวลานานมากเลยนะ โอเคนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือในส่วนของการสุ่มแล้วนะครับผมมีการเพิ่มนะครับผมในส่วนของระบบสมบัติครับมีสมบัติเนี่ยมีโอกาสสุ่มเพิ่มอีกหนึ่งชนิดนะอ่าต้องดูในตรงนี้สินี่ครับสมบัติมีการเพิ่มแล้วนะครับผมเมื่อก่อนจะสิบสองใช่ไหมตอนนี้เป็นสิบสามแล้วนะครับผมสมบัติที่มีการเพิ่มขึ้นมาก็คือในส่วนของกิ่งทับทิมศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่ถูกชำระล้างนะก็น่าจะบ่งบอกว่าในส่วนของเนื้อเรื่องของ อ่าคุกกี้รันนะครับผมทัพทีมก็จะอยู่ฝ่ายเราและในอนาคตนะอ่ะก็จะมีความสามารถก็คือเพิ่มโล่พลังชีวิตสูงสุดแก่จำนวนอ่าจำนวนหนึ่งครับผมตามอัตราพลังชีวิตเพิ่มพลังป้องกันคุกกี้ทั้งหมดครับผมโดยไม่ส่งผลอ่าต่อสิ่งที่ถูกเรียกออกมานะครับอ่ะเอาง่ายๆก็คืออันนี้เป็นการเพิ่มนะครับผมเพิ่มโล่เพิ่มโล่ดูดซับ damage นะให้กับคุกกี้ของพวกเราทั้งหมดนะครับแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันแต่จะไม่ส่งผลต่อพวกอ่าสิ่งที่เรียกมาตรงส่วนนี้อย่างเช่นพวกกระดูกชะเอมนะครับผมหรือจะเป็นพวก snowman พวกนี้นะจะไม่ได้รับนะครับผมในส่วนของการได้ buff ของตัวของกิ่งทับทิมศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงส่วนนี้นะ ก็ตรงส่วนนี้ผมก็ยังสุ่มออกมาไม่ได้นะถือว่าเป็นกิ่งประเภท epic ที่ค่อนข้างจะหายากอีกอันหนึ่งนะครับ อ่าสิ่งที่ยังไม่เข้ามานะครับผมและทุกเราคาดหวังกันนะก็คือในส่วนของระบบของ clan อ่าหรือระบบกิลนะครับตรงส่วนนี้ยังไม่มีอัปเดตเข้ามานะเราก็ต้องรอต่อไปนะครับผมอยากตีมังกรแล้วอ่ะหลักๆเลยนะเพราะว่ากิลเนี่ยมันจะเป็นตีมังกรยักษ์กันนะซึ่งก็น่าสนใจแน่นอน รวมถึงอัปเดตคุกกี้ตัวใหม่ก็ยังไม่มีเข้ามานะครับผมตัวของลาเต้หรืออัลมอนด์ที่เราหวังกันนะครับผมส่วนนี้ก็ยังไม่มีอัปเดตเข้ามาแต่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับผมใครที่ยังไม่มีเพชรก็ยังสามารถใช้จังหวะนี้ตุนหาเพชรกันต่อไปได้นะครับ อ่า โอเคนะครับผมหลังจากสรุปกันเรียบร้อยแล้วขอมาแสดงเกลือกันนิดนึงก็แล้วกันเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมกะจะเก็บของไว้นะครับผมไว้กะว่าจะสุ่มนะแต่กลายเป็นว่าพอไม่ได้ขึ้นมามีการอัปเดตขึ้นมาส่วนนี้ผมก็ขอเอาตรงส่วนนี้มาถลุงเล่นก่อนดีกว่านะครับ อาจือ โอ้ ก็เกลือไปเรียบร้อยนะครับ แปลก อ่ะได้อะไรบ้างนะครับข้ามไปเลยแล้วกันนะ อ่าฮะอีกนิดเดียวครับ ก็จะได้มาเพิ่มอีกแล้ว สุ่มต่อผมขอสุ่มในส่วนของ อ่าเอเพโซนะครับ ปิงเกลือโอ้โห กะเกลือครับก็ข้ามไปได้เลย ได้นินจามาเพิ่มไหมครับอีกตัวหนึ่งนะ อืม อีกสักนิดก็แล้วกันนะครับ อ่ะฮะงานนี้เกลือแน่นอนครับ เออ แหมคนซะแรงเชียว คุกกี้แตกหมด <laughs> น้องแครอทนะครับ ข้ามไปได้เลย อืม ก็ยังไม่โดนอะไรนะครับ อีกสักทีก็แล้วกันนะ เกลืออีกแล้วครับงานนี้ น่ะโอเคนะครับ เก็บไว้ดีกว่านะครับโอเคนะ ก็สุ่มเกลือประมาณแค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมสามรอบยังไม่ได้ของเด็ดเลย นะอ้อแล้วก็อีกสักนิดก็แล้วกันนะครับผมขอสุ่มในส่วนของสมบัติเพิ่มเติมแล้วกันอาจจะได้ของใหม่มานะ ยังนะครับยังครับ ยังครับ อ่าจบ เรียบร้อยนะครับก็เกลือนะครับโอเคครับผมก็นอกจากอัปเดตแพ็กใหม่ก็อัปเดตความเกลือด้วยเพิ่มเติมนะครับวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวในส่วนของการอัปเดตแพ็กของ Cookie Run Kingdom ประมาณนี้นะครับหากทราบว่ามีการอัปเดตอะไรใหม่ๆก็จะมาเพิ่มเติมในส่วนของข้อมูลทุกครั้งนะครับยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับผมให้เป็นคลิปนี้ด้วยนะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมและผมจะได้มีข่าวข่าวอะไรผมจะรีบมาอัปเดตล่าสุดเลยนะครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาเพียงแค่นี้พบกันใหม่ครับผมคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ โอ้มันเยี่ยมจริงๆ